สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาค่ะ กับรายวิชาภาษาไทย วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการผันอักษรสูงค่ะนักเรียน ก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์การเรียนของวันนี้กันก่อนนะคะ 1. บอกหลักของการผันคำอักษรสูงได้ 2. ผันคำอักษรสูงได้ 3. ตระหนักถึงการเขียนคำให้ถูกต้องค่ะ นักเรียนเรามาทบทวนอักษรสูงกันก่อนนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะอักษรสูงมีทั้งหมดกี่ตัวใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมด 11 ตัวนะคะ ก็คือ ผอ ฝอ ถอ ขอ สอ หอ ชอ สอ สอ ถอ ขอ เดี๋ยวคุณครูมีหลักการจำให้นักเรียนด้วยนะคะ ก็คือ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ศึกษาฐานขวดนะคะ ซึ่งอันนี้ที่ครูแยกมาให้เพราะว่าจะได้นักเพื่อที่จะให้นักเรียนได้จำง่ายขึ้นนะคะ บางคนอาจจะท่องแค่ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะคะ อันนี้ก็คือท่องได้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเพิ่มเข้ามาหน่อยก็จะเป็นศึกษาฐานขวดนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราท่องตามนี้ได้ทั้งหมดนี้เลยก็แสดงว่าเราก็จะจำทั้งหมด 11 ตัวได้ครบเลยนะคะ ก็คือผีคำว่าผีก็คือผอผึ้งนะคะคำว่าฝาก็คือฝอฝาคำว่าถุงก็คือถอถุงคำว่าข้าว ก็คือขอไข่ค่ะคำว่าสารก็คือสอเสือค่ะ คำว่าให้ก็คือหอหีบค่ะคำว่าฉันก็คือฉอชิงค่ะคำว่าศึกก็คือสอสลาค่ะคำว่าสาก็คือสอฤษีคำว่าฐานก็คือถอฐาน แล้วก็คำว่าขวดก็คือขอขวดค่ะ ถ้านักเรียนจำหลักที่ครูให้นักเรียนอ่านตรงนี้นะคะจำได้นะคะ นักเรียนก็จะสามารถบอกได้เลยค่ะว่าอักษรสูงมีตัวอะไรบ้างนะคะ เรามา อ่านอีกรอบนะคะก็คือ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ศึกษาฐานขวดนักเรียนจำบทท่องจำตรงนี้ให้ได้นะคะ นักเรียนก็จะจำอักษรสูงได้ค่ะ ต่อไปเรามาผันอักษรสูงกันค่ะนักเรียน วันนี้ครูยกตัวอย่างคำว่า ผานะคะ มาให้นักเรียนได้ฝึกผันนะคะ อักษรสูงนะคะ นักเรียนพื้นฐานเสียงของอักษรสูงก็คือเสียงจัตวานั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือเสียงจัตวาค่ะ ผาตรงนี้นะคะเป็นเสียงจัตวาเดี๋ยวเรามาผันอักษรสูงกันค่ะนักเรียน เริ่มที่เสียงเอกนะคะ ก็คือ ผ่า ผ้า ผา นักเรียนเอาอีกรอบนะคะ ผ่า ผ้า ผา เห็นไหมคะ พื้นฐานของเสียงอักษรสูงก็คือเสียงจัตวาเห็นไหมคะ คำไหนที่เป็นอักษรสูงนะคะแล้วไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ อันนั้นคำนั้นนะคะก็คือคำที่เป็นเสียงจัตวานั่นเองค่ะนักเรียน ผ่าก็จะเป็นเสียงเอกนะคะก็จะมีรูปวรรณยุกต์เอก ผ้ามีรูปวรรณยุกต์โทก็จะเป็นเสียงโทค่ะนักเรียนผันอีกรอบนะคะ ผ่า ผ้า ผา จำไม่ได้นะคะ ต่อไปค่ะคำว่าฝายค่ะนักเรียนฝายเรามาผันอักษรสูงคำว่าฝายกันค่ะนักเรียนเริ่มที่เสียงเอกนะคะ ฝ่าย ฝ้ายฝาย อีกรอบนะคะ ฝ่ายฝ้ายฝาย ฝ่ายเห็นไหมคะมีรูปวรรณยุกต์เอกก็เป็นเสียงเอก ฝ้ายมีรูปวรรณยุกต์โทก็เป็นเสียงโทส่วนคำว่าฝายไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะเป็นเสียงจัตวาค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าเสือค่ะนักเรียนเสือนะคะพื้นฐานของอักษรสูงคือเสียงจัตวานะคะ เรามาผันพร้อมกันเลยนะคะนักเรียน เสือ เสื้อเสือ เสือเสื้อเสือ คำว่าเสือนะคะมีรูปวรรณยุกต์เอกก็เป็นเสียงเอก เสื้อมีรูปวรรณยุกต์โทก็เป็นเสียงโทส่วนคำว่าเสือนะคะ เป็นพื้นเสียงของจัตวานะคะนักเรียนเสือนะคะเป็นเสียงจัตวาค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าสู สูนะคะ มาผันพร้อมกันค่ะนักเรียนสู่สู้สู อีกรอบค่ะ สู่สู้สู คำว่าสู่นะคะมีรูปวรรณยุกต์เอกก็เป็นเสียงเอก คำว่าสู้มีรูปวรรณยุกต์โทก็เป็นเสียงโทคำว่าสูไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะเสียงจัตวานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าหามค่ะนักเรียน หามมาผันพร้อมกันเลยนะคะ หามห้ามหาม หามห้ามหาม คำว่าหามมีรูปวรรณยุกต์เอกเป็นเสียงเอก ห้ามมีรูปวรรณยุกต์โทเป็นเสียงโทส่วนคำว่าหามไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะเป็นเสียงจัตวาค่ะ อันนี้ก็คือการผันอักษรสูงนะคะนักเรียน แล้วก็วันนี้ครูมีแบบฝึกหัดนะคะท้ายบทเรียนนะคะมาให้นักเรียนได้ฝึกทำนะคะให้นักเรียนเติมคำที่เป็นอักษรสูงนะคะลงในช่องว่างให้ได้ใจความที่สมบูรณ์ค่ะซึ่งครูกำหนดคำมาให้แล้วนะคะอันนี้คือคำที่ครูกำหนดมาให้ ให้นักเรียนนะคะนำคำที่ครูกำหนดมาให้ตรงนี้นะคะไปเติมลงในช่องว่างที่ครูว่างไว้ตรงนี้นะคะโดยให้ได้ใจความที่สมบูรณ์ค่ะซึ่งมีทั้งหมด5ข้อนะคะให้นักเรียนทำลงในสมุดรายวิชาภาษาไทยได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ